หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์ อาจเป็นเป้าต่อไปของ Bitcoin สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวันครับ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลด เซาท์ออสเตรเลียครับผม ต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนด้วยนะที่เพิ่งมาในวงการนี้นะครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ราคาเนี่ยมันก็ ยังคงร่วงอยู่นะ แล้วก็มีการคาดการณ์นะจากนักวิเคราะห์มาฝากกันด้วยนะครับผมจะบอกก่อนเลยครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ และนี่ไม่ใช่การชี้ชวนหรือเชิญชวนให้คุณมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ให้ความรู้เท่านั้นนะครับ นักวิเคราะห์ครับชี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์ครับจะกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของ Bitcoin ครับหลังราคาเนี่ยพุ่งทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ Bitcoin ฮะได้แตะจุดสูงสุดนะเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ครับหลังจากต้นปี สองพันยี่สิบสาม ครับเนื่องจากว่านักเทรดมืออาชีพส่วนใหญ่ใช้เลเวลเลจเพื่อปั๊มราคาฮะแต่ว่าข้อมูลของตลาดฟิวเจอร์ต่อไปนี้เนี่ย บ่งชี้แล้วว่า Bitcoin อาจจะร่วงกลับไปที่ retest ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์อีกครั้งนะครับ คือ Bitcoin ช่วงนี้เนี่ยมันมันมีการ พุ่งขึ้นกลับมาแต่นะฮะในในทางถ้าเกิดมองมองในมุมในมุมของภาพกว้างนะครับ ราคาเนี่ยมันยังคง ขึ้นขึ้นลงลงและร่วงอยู่นะต่ำกว่า สองหมื่น มาหลายมานานแล้วหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วนะฮะก็ระยะหนึ่งแล้ว ฉะนั้นเนี่ย ตลาดหมียังคงอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นตลาดกระทิงนะครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งมองว่ามันจะหมีนะฮะ Bitcoin นะราคาเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ วันที่ผ่านมานี้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนักเทรดลงทุนในสัญญา BTC Future นะฮะได้ถูกล้างพอร์ตนะไปกว่า ห้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์แล้วนะฮะการที่ราคาเนี่ยพุ่งแตะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ครับในช่วงวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะฮะถือว่า ราคา Bitcoin เนี่ยได้ทำจุดสูงสุดนับตั้งแต่กระดานเทรด เอฟ ที เอ็กซ์ นะฮะล่มสลายไปเมื่อ แปด พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาปีที่แล้วนะฮะ ทั้งนี้ในความเคลื่อนไหวดังกล่าวครับได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาหรือว่า ซี พี ไอ นะครับในเดือนธันวาคมนะซึ่งตรงกับฉันทามติที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบปีต่อปีฮะโดยเน้นย้ำว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อมีแนวโน้มสูงสุดที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับนอกจากนี้ฮะ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะฮะแอนดี้ เดียทริชนะครับทนายความของ เอฟ ที เอ็กซ์ ครับยังกล่าวเปิดเผยว่าเงินสดแล้วก็สภาพคล่องคริปโตมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ครับได้รับการกู้คืนแล้วนะซึ่งคำกล่าวนี้เนี่ยได้เติมเต็มความหวังในการกู้คืนเงินบางส่วนให้กับลูกค้าในอนาคตครับ ทั้งนี้ครับเดทริชครับยังกล่าวกับผู้พิพากษาศาลล้มละลายสหรัฐนะครับในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับว่า บริษัทเนี่ยมีแผนที่จะขายเงินลงทุนมูลค่ากว่า สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์อีกด้วยนะครับ ส่วนตลาด Margin นะฮะเผยข้อมูลเชิงลึกนะฮะว่านักเทรด มืออาชีพนะมีทิศทางการวางตำแหน่ง position ของพวกเขาอย่างไรครับ โดย Margin นั้นเนี่ยมีประโยชน์ต่อนักลงทุนบางรายครับ เพราะว่าสิ่งนี้ช่วยให้พวกเขากู้ยืมคริปโตเพื่อเพิ่มเงินทุนในพอร์ตของตนเองให้ได้เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถเพิ่มความเสี่ยงได้โดยการกู้ยืมเหรียญ stablecoin ฮะเพื่อนำมาซื้อ Bitcoin ทางกลับกันนะ ผู้ยืม Bitcoin ก็จะสามารถเปิด short คริปโตได้นะครับ ก็ต่อเมื่อพวกเขาเนี่ยมองว่าราคาของมันจะร่วงลดลง ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างกับสัญญาฟิวเจอร์ครับ เนื่องจากว่าความสมดุลระหว่าง Margin Long และ Short เนี่ย จะไม่ตรงกันเสมอไปครับผม ส่วนกราฟนะฮะที่ผมเอามาแสดงให้นะฮะให้ดูนะก็ให้เห็นว่าอัตราส่วนการยืม Margin ของนักเทรด โอ เค เอ็กซ์ นะครับเพิ่มสูงขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับ ซึ่งถือเป็นสัญญาณว่านักเทรดมืออาชีพเพิ่ม leverage long นะฮะเมื่อ Bitcoin ทะยานขึ้นสู่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับ ที่สำคัญกว่านั้นฮะการปรับฐาน สองเปอร์เซ็นต์ที่ตามมาในวันที่ สิบสอง มกราคมนะทำให้ Bitcoin เนี่ยร่วงแตะจุดต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยถือเป็นการกลับตัวของ Margin อย่างสมบูรณ์ครับ ซึ่งหมายความว่าเจ้ามือแล้วก็ผู้ดูแลสภาพคล่องได้ทำลายตลาดกระทิงในโดยใช้ตลาด Margin นั่นเอง ปัจจุบันครับตัวชี้วัดสนับสนุนการยืม Stablecoin ครับด้วยอัตรากำไรที่สูงครับ ซึ่งบ่งชี้ว่า นักลงทุนสายหมีเนี่ยไม่มั่นใจเกี่ยวกับการเปิด Margin Short กับ Bitcoin ในช่วงนี้ครับ ส่วน Indicator Long to Short ครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่รวบรวมข้อมูลจาก Position ของนักลงทุนบนเว็บเทรดณจุดจุดหนึ่งนั้น บ่งชี้ว่าในช่วงนี้เนี่ยนักเทรดฟิวเจอร์เนี่ยไม่สนใจเพิ่ม leverage ในช่วงนี้นะครับ แม้ว่า Bitcoin นะจะสามารถทะลุแนวต้านที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่านักเทรดมืออาชีพก็ยังคงสามารถรักษา position long นะฮะเอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตามข้อมูลจาก Indicator Long to Short นะครับตัวอย่างเช่น อัตราส่วน Long to Short สำหรับนักเทรด Binance นะฮะ คงที่นะในระดับ หนึ่งจุดศูนย์แปด มาตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมครับถึง สิบสอง มกราคมครับขณะเดียวกันครับนักเทรดชั้นนำที่หัวปี้ฮะลด leverage long เมื่อ Indicator Long to Short ย้ายจาก หนึ่งจุดศูนย์เก้า เป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ แล้วก็สุดท้ายที่เว็บเทรด โอ เค เอ็กซ์ ครับมีค่า Long to Short เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ โดยขยับจาก ศูนย์จุดเก้าห้า นะฮะเมื่อวันที่ เก้า มกราคมครับ เป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับในปัจจุบันครับ ก็จากข้อมูลนะดูเหมือนว่านักเทรดที่ใช้สัญญาฟิวเจอร์นะ ไม่มั่นใจพอครับที่จะเพิ่ม leverage ใน long position ครับแม้ว่าราคา Bitcoin จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นก็ตามนะครับ ในขณะที่ข้อมูล Margin แสดงให้เห็นว่ามีการใช้ leverage จำนวนมากครับเพื่อผลักดันให้ราคา Bitcoin เนี่ยสูงกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ทว่าสถานการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นครับเป็นไปได้ว่านักเทรดมืออาชีพเหล่านั้นจะฝากเงิน Margin มากขึ้นแล้วก็ลด leverage ครับลงนะหลังจากช่วงการเก็งกำไรครับ ตัวชี้วัดนั้นดูดีเพราะว่าบ่งชี้ว่าตลาด Margin ไม่ได้มีการแห่ซื้อมากจนเกินไป สำหรับนักเทรด long to short ครับ การไม่มีความต้องการใช้ leverage long โดยใช้สัญญาฟิวเจอร์นั้นค่อนข้างน่ากังวลครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหลือที่ว่างสำหรับกำลังซื้อเพิ่มเติมครับ จากมุมมองของตลาดฟิวเจอร์หาก Bitcoin จะกลับมาที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ดอลลาร์อีกครั้งนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ส่งกระทบกับตลาดกระทิงมากนัก เนื่องจากว่า indicator ของตลาดฟิวเจอร์เนี่ยมี demand เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยฮะ จากนักเทรดสาย short นะที่ต้องการเทขายสินทรัพย์ แล้วก็ไม่มีการใช้เลเวลเลทที่มากเกินไปจากฝั่งผู้ซื้อนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็น ความเคลื่อนไหวและก็การวิเคราะห์นะฮะของ นักวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ มาจาก Cointelegraph นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเชื่อหรือไม่อันนี้อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ก็แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้เป็นการชี้ชวนให้คุณต้องลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะครับผมช่วงนี้ราคามันยังคงวนเวียนอยู่ต่ำกว่า สองหมื่น นี่แหละ ฉะนั้นถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำว่า คุณถือครองไปยาวๆเถอะนะฮะ รอจนกว่าราคามันจะกลับขึ้นไปสูงๆนะฮะ แล้วค่อยเทขายนะฮะ ไหนๆก็รอมาขนาดนี้แล้วนะฮะ ถือต่อไปอีกเถอะนะฮะ อย่ารีบอย่ารีบขายอะไรเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้คุณได้ไม่คุ้มเสียก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเทรดสาย short เนาะ แต่ว่า แบบเทรดสั้นๆนะ แบบเป็น day trade อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจของคุณก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะถือยาว แนะนำว่ายาวๆไปเลยฮะ สองปี สาม ปีจากนี้ถือ Bitcoin ต่อไปนะครับ โฮเท่านั้นฮะ ที่จะทำให้คุณได้เงินเยอะๆนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะ ยังไง ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนได้ดูไปด้วยกันด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้โดยการกดปุ่มจอยฮะ เป็น member เปย์รายเดือนฮะหรือเป็นแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ตามใจคุณเลยนะครับ หรือว่าจะโอนมาเป็น USDT กับ บี ยู เอส ดี ให้ผมก็ได้นะ ด้วยการเลื่อนไปใต้คลิปนี้ครับ Copy Wallet Address ของผมนะที่ให้ไว้นะฮะ แล้วก็โอนได้เลยครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะฮะ กดครั้งเดียวนะฮะ ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลยครับ รับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ